สวัสดีครับ มาติดตามในส่วนของ Apple Daily ประจำวันอังคารที่ 15 มีนาคม 2559 นะครับ ก็บรรยากาศการลงทุนวันนี้ก็ชะลอตัวลงมานิดหนึ่งนะครับ สาเหตุหลักๆก็ถูกแรงกดดันจากราคาหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ วันนี้ในส่วนของ WTI ก็ปรับตัวลดลงก็ค่อนข้างแรงลงไป 3.4% เบนซ์ก็ลงไป 2% ก็สาเหตุก็เนื่องมาจากทางอิหร่านก็ยืนยันว่าในส่วนของ กำลังการผลิตของอิหร่านก็เขาก็จะไม่ลดกำลังการผลิตลงนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นกำลังการผลิตให้ขึ้นไประดับก่อนที่เขาจะโดนคว่ำบาตรตอนนี้ก็ผลิตอยู่ 2 ล้านบาร์เรลต่อวัน ก็จะขยับขึ้นไปให้ได้ระดับ 4 ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับ ซึ่งในประเด็นของอิหร่านนี่ตลาดผมว่าเขาก็คงจะคาดกันอยู่แล้วว่ายังไงอิหร่านก็คงจะไม่ลดกำลังการผลิตแน่นะครับ แต่ในส่วนเพิ่มเติมก็คงจะเป็นท่าทีของทางรัฐมนตรีน้ำมันพลังงานของทางอิหร่านก็ออกมาปฏิเสธว่าการประชุมโอเปกที่เบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะ จัดกันขึ้นได้ภายในวันที่ 20 มีนาคมนี้ก็เขาปฏิเสธว่า ก็ยังไม่เข้าร่วมนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้การซื้อขายน้ำมันวันนี้ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Morgan Stanley ก็ประเมินว่าจากทิศทางภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวลงเนี่ย ทางฝั่ง demand ของน้ำมันเนี่ยมันก็ยังคงดูยังไม่ค่อยดี แล้วก็ supply ก็ยังล้นตรงนี้มันก็ยังกดดันราคา ในกลุ่มพลังงานวันนี้ก็ดึงให้ การลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานนี่วันนี้ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับส่วน ทิศทางของทางเอเชียเองวันนี้ค่าเงินหยวนก็อ่อนค่ามาหน่อย นะครับก็เนื่องจากทางผู้ว่าการธนาคารกลางจีนก็ออกมายืนยันว่า ก็จะยังไม่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมนะครับแม้ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจวันอาทิตย์ที่รายงานกันออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกหรือว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมในช่วง2เดือนที่ผ่านมาของจีนเนี่ยทิศทางมันก็ยังชะลอตัวลงอยู่นะครับก็ภาพทิศทางก็คงยังเป็นดูด้านในก็คือก็เป็นทรงๆนะเพียงแต่ว่าก็ยังไม่มีปัจจัยบวกอะไรเข้ามาหนุนมากนักนะครับของเราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ต่อที่ตัว Fast Trade นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราก็เลือกตัว Beauty นะครับ ก็ตัวนี้ก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะครับ ราคาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ดันทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันขึ้นมาพร้อมกับ break out ตัว downtrend line ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็มีแรงหนุนจากตัว volume นะครับสะสมเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ประกอบกับตัวสัญญาณ MACD เนี่ยก็บ่งชี้นะครับว่ามีสัญญาณกลับทิศนะครับ ก็คาดราคายังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็ประเมินแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ 6 บาทนะครับ ส่วนกรอบแนวรับเนี่ยเราวางเอาไว้ที่ 5.20 บาทนะครับ แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ 5 บาทครับ ถัดมาคือตัวสีชานะครับ ราคานะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาจาก ตัวก้นหลุมเลยนะครับก็พร้อมกับปริมาณการซื้อขายเนี่ยทยอยสะสมเข้ามาตลอดทางครับด้าน MACD นะครับก็ส่งสัญญาณบวกอย่างต่อเนื่องด้วยก็ประเมินนะครับก็ราคาเนี่ยน่าจะมีโอกาสแกว่งขึ้นต่อได้นะครับก็ทดสอบแนวต้านที่ 14.40 ถึง 15.30 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 13.40 บาทแล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ 13 บาทครับสุดท้ายคือตัวซูเปอร์นะครับก็ราคาก็วิ่งทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันนะครับพร้อมกับตัว volume เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัว MACD เนี่ยก็พลิกตัด Signal Line ขึ้นมานะครับเกิดเป็นสัญญาณซื้อนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองนะครับถ้าเกิดว่าหากตัว breakout ได้เนี่ยก็มองแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1.35 ถึง 1.40 บาทนะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 1.18 แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ 1.13 บาทครับ
ค่ะสำหรับ Set 50 Index Future นะคะS50 H16 นะคะเมื่อวานนี้ก็ปิดระดับ 897.30 จุดนะคะนักลงทุนต่างชาติก็มีสถานะ long สุทธิที่ 4,262 สัญญานะคะทำให้ยอดสะสมตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมีสถานะ long คงเหลือ 6,608 สัญญา ส่งผลให้มีสถานะ long สะสมตั้งแต่ต้นปีเนี่ย 126,917 สัญญา ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะระยะสั้นสำหรับ S50 H16 เนี่ย ก็ให้พิจารณาแนวรับระยะสั้นที่ 894 จุดเป็นจุดตัดสินใจนะคะ ถ้าหากดัชนีสามารถยืนระยะได้ก็แนะนำ trading long แต่หากดัชนีปรับตัวหลุดแนวรับดังกล่าวลงมาเนี่ยแนะนำอยู่ฝั่ง short ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนระยะกลางนะคะภาพระยะกลางของ S50 H6 เนี่ยยังอยู่ในทิศทางเชิงบวกนะคะ ฝ่ายวิจัยยังคงคำแนะนำถือสถานะ long โดยให้กรอบแนวรับแนวต้านระยะกลางที่ 885 ถึง 918 จุดค่ะ
ครับก็มี ส่วนของหุ้นพื้นฐานนะครับในกลุ่มสายการบินนะครับสำหรับตัว AAV นะครับตัวนี้นะครับเราก็แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายของเราที่ให้ไว้ในปีนี้ก็อยู่ที่ 6.20 บาทนะครับโดยเรามองว่านะครับในปัจจุบันเนี่ยตัวราคาที่ปรับตัวลงมาเนี่ยก็ได้สะท้อนผลประกอบการที่น่าผิดหวังในช่วงไตรมาส 4 ไปหมดแล้วนะครับโดยในปี 2559 นี้นะครับเราก็คาดกำไรสุทธิเนี่ยก็ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับประมาณ 55% year on year นะครับซึ่งเราก็ประมาณการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.67 พันล้านบาทนะครับด้วยแรงขับเคลื่อนหลักนะครับอันที่ 1 ก็คือว่ามาจากตัวการขยายตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับต่างชาตินะครับที่คาดว่าปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 7% year on year นะครับก็มาอยู่ที่ประมาณ 32 ล้านคนนะครับ หลักๆเนี่ยก็อย่างที่รู้กันก็น่าจะมาจากนักท่องเที่ยวจีนนะครับแล้วก็ในกลุ่มนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับก็คาดจะส่งผลให้ตัว จำนวนผู้โดยสารของตัว AAV นะครับก็จะเพิ่มขึ้นราว 14% year on year นะครับแล้วก็ประมาณการไว้เนี่ยจะอยู่ที่ 16.9 ล้านรายนะครับส่วนที่ 2 ก็คือว่ากำลังการให้บริการนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามมานะครับจากแผนการขยายฝูงบินอย่างต่อเนื่องที่เขา มองเป้าหมายในการขยายตัวฝูงบินเนี่ยปีละ 5 ลำนะครับโดยปัจจุบันเนี่ย ณปัจจุบันนี้นะครับตัว AAV นะครับก็มีเครื่องบินอยู่ 46 ลำนะครับแล้วก็ที่เหลือช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็จะทยอยรับเข้ามาอีก 4 ลำนะครับก็จะส่งผลให้ตัวเราก็คาดว่าตัว load factor ในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 82% นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับอันที่3นะครับก็AAV เนี่ยเขาก็จะเพิ่มเส้นทางบินจาก hub สู่ hub นะครับซึ่งตอนนี้เขามีอยู่ 6 hub นะครับในประเทศเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็จะมีคู่แข่งน้อยแล้วก็พร้อมกับเปิดตัวเส้นทางบินใหม่นะครับในเส้นทางต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะไปเน้นในส่วนของประเทศจีนแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะไปเน้นในส่วนของตัวประเทศอินเดียแล้วก็ในกลุ่ม CLMV มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ ในส่วนของตัวอัตราค่าโดยสารนะครับสูงกว่าเส้นทางในประเทศนะครับแล้วก็ยังทำให้รายได้จากบริการเสริมเนี่ยปรับตัวดีขึ้นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรามองว่าจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมการบินเนี่ยที่ตอนนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็เราจึงกำหนดสมมติฐานตัวราคาค่าโดยสารเฉลี่ยในปี 59 เนี่ยเอาไว้ใกล้เคียงกับปีก่อนเท่านั้นนะครับก็โดยคาดว่าตัวรายได้จากการขายแล้วก็บริการรวมเนี่ยปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 11% year on year นะครับอยู่ที่ 3.28 หมื่นล้านบาทนะครับขณะที่ต้นทุนน้ำมันเฉลี่ยนะครับอาจจะลดลงจากปีก่อนนะครับค่อนข้างมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยหนุนตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยให้ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ส่วนในช่วงตอนไตรมาส 1 ของปี 59 นี้นะครับฝ่ายวิจัยเนี่ยก็คาดว่าแนวโน้มกำไรสุทธินะครับก็จะกลับมาโดดเด่น Q on Q นะครับก็ด้วยแรงหนุนหลักๆก็คือว่าช่วงไตรมาส 1 เนี่ยก็ยังคงเป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยวไทยอยู่นะครับโดยล่าสุดเนี่ยเราก็ไปดูจากสถิติตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในเดือนมกราเนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับประมาณ 15% year on year นะครับก็จะส่งผลให้ตัว load factor ของตัว AAV เนี่ยอยู่ในระดับที่เกินกว่าประมาณ 85 ขึ้นไปนะครับ อันที่2ก็คือคาดว่าประโยชน์จากสายการบินนกแอร์เนี่ยคือช่วงนี้เขาก็มีปัญหานะครับเขาก็มีการลดเที่ยวบินเขาก็มองว่าในส่วนของตัวนะ ผู้โดยสารเนี่ยก็อาจจะไหลมาที่ AAV ได้นะครับก็จะทำให้ตัว load factor เนี่ยมันอาจจะขึ้นจากระดับปกติขึ้นมาอยู่ประมาณ 1-2% นะครับและอีกอันนึงก็จะช่วยผ่อนคลายในเรื่องของการแข่งขันทางด้านราคาค่าตั๋วนะครับทำให้ราคาอัตราค่าโดยสารเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับส่วนที่3คือต้นทุนน้ำมันเฉลี่ยนะครับก็จะเริ่มลดลงนะครับตั้งแต่ช่วงไตรมาส 1เป็นต้นไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยก็ได้ทำ hedging ไว้ที่ประมาณ 50% นะครับแล้วก็ประเมินต้นทุนราคาเฉลี่ยน้ำมันในงวดไตรมาส 1เนี่ย จะลดลงมาอยู่ประมาณ 27% Q on Q นะครับอยู่ที่ประมาณ 51 เหรียญ per barrel นะครับเทียบกับตอนไตรมาส 4 ที่ 70 เหรียญ per barrel นะครับ โดยในปี 59 นะครับแม้ว่าเราเนี่ยจะมองว่า ในภาพของอุตสาหกรรม จะมีการแนวโน้มการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นนะครับแต่ก็เชื่อว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยจากต้นทุนราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลงเนี่ยน่าจะยังมีมากกว่านะครับก็จะส่งผลให้อัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยในปีนี้เป็นไปอย่างแข็งแกร่งนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จึงแนะนำซื้อนะครับเราก็ประเมินมูลค่าเหมาะสมนะครับ ในปีนี้นะครับก็อิง PE ที่ 18 เท่านะครับอยู่ที่ 6.20 บาทก็จะมี upside จากราคาปัจจุบันเนี่ยประมาณ 19% ครับ
ครับก็ทิศทางการลงทุนวันนี้ในส่วนของ Fund Flow เนี่ยก็ยังไหลเข้าซื้อตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นฟิลิปปินส์อยู่นะครับใน สัดส่วนของหุ้นไทยก็58 ล้าน US ดอลลาร์แล้วก็หุ้นฟิลิปปินส์เนี่ยประมาณสัก 24 ล้าน US ดอลลาร์นะครับภาพรวมการซื้อขายวันนี้ ถ้าดูจาก การซื้อขายแยกรายประเภทก็จะเห็นว่าต่างชาติก็ยังคงซื้อหุ้นไทยเนี่ย 2,000 ล้าน เงินยังไหลเข้าในตลาดพันธบัตร ของไทยอีก 5.7 พันล้าน แล้วก็ยังคงต่างชาติก็ยังคงสถานะ long ในตัว Index Future อย่างต่อเนื่องงั้นภาพรวมๆจะเห็นได้ว่าในแง่ของ flow เนี่ยที่มันไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยตลาด ตราสารเงินไทยเนี่ยมันทิศทางมันก็ยังคงเป็นบวกอยู่นะครับแต่ภาพการซื้อขายวันนี้รวมๆก็คือขึ้นไป test 1,400 เลย 1,400 ไปแล้วเพียงแต่ว่ายังยืนไม่ได้นะครับแรงขายก็ออกมาจากความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับอยู่ที่ตัว Advance อยู่ระหว่างการถ่ายโอน ลูกค้าในส่วน 2G ก็เป็นประเด็นที่กดดัน ให้ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็มีแรงขายออกมานะครับในส่วนวันนี้หลักๆก็ติดตามในส่วนของการประชุม BOJ นะครับซึ่งเบื้องต้นเราก็คาดว่าก็ยังไม่น่าจะมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะครับในการประชุมรอบนี้นะครับหลังจากรอบที่ผ่านมา BOJ ก็ลดอัตราดอกเบี้ยลงไป ติดลบ 0.1% นะครับส่วนการประชุมครม.วันนี้ก็จะมีอยู่ 2-3 ประเด็นก็หลักๆก็ตามความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้านะครับ4เส้นทางว่าจะคืบหน้าขนาดไหนโครงการบ้านประชารัฐนะครับซึ่งน่าจะเริ่มดำเนินการได้แล้วก็ในส่วนของวันนี้ก็จะมีโครงการของกฟน.การไฟฟ้านครหลวงที่จะนำสายไฟฟ้าลงดินซึ่งคุณวินัยก็บอกแล้วมันก็จะกระทบ หุ้นบวกอยู่ 3-4 ตัวนะครับส่วนบ้านประชารัฐก็คงจะได้กลุ่มที่ได้ผลประโยชน์บวกก็น่าจะเป็นพวกพฤกษา LPN ที่ทำบ้านราคาถูก
สุภาลัย
นะ ศุภาลัยตัวแต่ว่าหลักๆน่าพฤกษากับ LPN คิดว่าน่าจะเป็น2เจ้าที่มีความสามารถในการ ทำต้นทุนต่ำได้นะครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนก็ประเมินว่าให้ดูแนวรับดัชนีเนี่ยระยะสัปดาห์ดูตัวเลข 1,380 เป็นหลักนะครับถ้ายืนได้ทิศทางตลาดก็ยังอยู่ในภาวะที่มีการชะลอตัวลงบ้างแต่ว่าเราคิดว่าโมเมนตัมของการเป็น sideway up ของตลาดเนี่ยมันยังไม่เสียไปนะครับก็ถ้ายืนได้ก็ยังแนะนำถือพอร์ตหรือว่าซื้อเมื่ออ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับนะครับสำหรับ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ